รายงานการนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารการจัดการศึกษาสำหรับผู้บริหาร นางสาวชุลีภรณ์ บุญเรศผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังแดง นำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในชื่อผลงาน สร้างค่าสร้างคนดีสร้างความดีโดยใช้รูปแบบ ห้า ส โมเดลสู่การสร้าง Soft Power ผ่านภาพยนตร์สั้น เป็นนวัตกรรมด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษาที่มีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อใช้ในการบริหารจัดการ สร้างสรรค์คนดีอย่างเป็นรูปธรรมภายใต้บริบทของสถานศึกษาและกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายโดยมีจุดเด่นคือ ความร่วมมือกันในการพัฒนาคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โดยนำกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนสู่การสร้าง Soft Power มาใช้ในการดำเนินงาน โดยผู้บริหารและคณะครูได้ประชุมร่วมกัน เพื่อวางแผนการพัฒนางานผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ซึ่งอยู่ภายใต้ ห้า ส โมเดลสู่การสร้าง Soft Power ผ่านภาพยนตร์สั้นที่ขับเคลื่อนส่งผลให้เกิด การสร้างค่าสร้างคนดีสร้างความดีมีความรักความสามัคคีนักเรียนทุกคนในโรงเรียนผ่านภาพยนตร์สั้น จนก่อเกิดความประพฤติที่ดีงามเป็นประโยชน์แก่ตนเองและสังคม ส่งผลให้การดำเนินงาน เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและประสบผลสำเร็จทุกกิจกรรม โดยมีจุดประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษามีการสร้างค่าสร้างคนดีสร้างความดี ตามอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียน ซื่อสัตย์มีวินัยพอเพียงจิตอาสา สู่การสร้าง Soft Power ผ่านภาพยนตร์สั้น และเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาการสร้างค่า สร้างคนดีสร้างความดีในโรงเรียนสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ปัจจัยความสำเร็จของนวัตกรรม สร้างค่าสร้างคนดีสร้างความดี โดยใช้รูปแบบ ห้า ส โมเดลสู่การสร้าง Soft Power ผ่านภาพยนตร์สั้นเป็นความร่วมมือในการพัฒนา การสร้างค่าสร้างคนดีสร้างความดีให้เกิดขึ้นกับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โดยนำกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนผ่านภาพยนตร์สั้น มาใช้ในการดำเนินงานโดยผู้บริหาร มีการบริหารจัดการที่ดีมีการกำกับ ติดตามและประเมินผลส่งเสริมการส่วนร่วมในการปฏิบัติงานทุกกิจกรรม มีการการเผยแพร่ผลงานผ่าน เฟซบุ๊ก YouTube ของโรงเรียนและไลน์กลุ่มห้องเรียน ผ่านการประชุมครูทุกเดือนมีการประชุมนักเรียนแกนนำคณะกรรมการสภานักเรียนทุกเดือน และมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน และยังสอดแทรกไว้ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน จึงส่งผลให้ได้รับการยอมรับในระดับต่างๆ และได้รับรางวัลต่างๆ ทั้งใน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับภาคระดับประเทศ
รักเราเราก้าวเงียแน่นอน